ตัวนี้จนได้หางัสดดีบัสชวนบันชวนบันชวนในหมึกทุกทุกนทุกคนเนาะมื่อนี้เป็นมือพิเศษอีกมือนหน่งนาะเพราะนี่เอซจากทางไทยเนาะเป็นเอซประตกเนาะเปืนมายามเนาะเมายามจากทางไทยมาหอดเมืองน้องเลยนทุกคนนะไปเดียวไปสิตามมาชมมการลาเซลน อ่ามาจากคนเนาะทุกคนเนาะก็ว่าสนายกันยังมาตัดเล็บฉันพี่หูแล้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งมัสบายดีสบายดีเนาะเพิ่นมาหดมาเทิงอย่างมาใายเดี่ยวเลยบอสบ่ธรรมดาเนาะมากับฝนโต๊ะจำเนาะเรื่องอายก็เก่งเต็มเนาะลุยเดียวเลยโอ้เนี่ยนี่เอตุ๊กแกงตุ๊กแมนหึตุ๊กหน่อยกับบมี เรากินยากจุกดนี้เพราะว่าโอ้เอยังอันนี้เพิ่นเอามาผากนี่มาตุกทุเรียนเนี่ยจังหวะว้เพิ่นได้ทุเรียนมาผากเลยทุกคนซื้อมาจะสร้างนั่นบนนี้ฟ<ส><ส>ั้างบ้านสร้างใครเนาะบ้านยังไงทุกคนนี่เนี่ย่นได้ทุเรียนมาผากรวยของมกักของมักชาวน้อยเลยได้นี่ทุเรียนนี่ทุกคนขอบขอบใจเพิ่นละลายเนาะผึ่นเอาทุเรียนมาผาก อาจอกมาให้เพม่คนโอ้เปไ็นในสถาลีานาลีว่าดีใจได้กินทุเรียนมาจากพังไทยเนาะเนาะหน่วยบักใหญ่เลยนะทุกคนโอ้โบบธรรมดาเลยเพคนสืบทุเรียนมาฝากหลังจากที่ว่าจักมือวะาสองมื่นเนาะวันนี้กับมื่อนีร่เรามาวันนี้บอแม่เนาะ ชั่ม <presidency> <sh arp> ื้อมื้อหนึ่งเนาะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งผ่านไปนะทุกคนมื้อนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วมื้อนี้ที่รอคอยหกกิโลเบาเบแมนหกกิโลเบาเบเนาะมากเพลิดหน้อยเนาส FC บอลถุกสื่อมาผ่ากัดทางไทยเลยทุกคนเพลดหล่อบาทจ้าแมนมื้อนี้เป็นมื้อที่รอคอยเนาะอ้าเถอะบราเคยกินจจใบราเคย าเมื่อได้ด้อุแต่ว่ามีคนลักปาดของน้อยทุกคนนี่สเท่าน้อยเองเทาน้อยลักปาดแล้วเพิ่นนึงทุกคนเนาะยังยังนึงเดียวมื้อนี้เฮาสิมาปาดมาเบิ่งนํากันยังมาเบิ่งนํากันว่ามันสิได้บัวใหญ่บ่ยังบุ่กเนาะทุกคนเนาะก็บ่บ่ทันเคยปาดกเรียนที่ว่าใหญ่มีจักเทื่อนะทุกคนจักสิเป็นหรือบ่เนาะ6กิโลถ้าปาดได้แล้วบัดนี้จัดเลย ทุกคนเลยไงแถไงว่าบาตุกมักอยู่ป่เดนอ่แท้แไงวทุกคนหนาเจ้าของแต่ว่าบาตุกมักทุเรียนทุกคนคิวแต่ว่าสนอยจะมักแจง้วหมักเอาทุเรียนไปใช่ดังดังรถตุ๊กโูเราประมาณแห้งๆหยอกแล้ว อืมอุชาหิวมากแต่บักไก่ไะอุดรปันลันงเลยนะเนี่ยันหัวปันหางก็นลิงแด้บักข่าวทุกคนเลยลิงแด้บักข่าวแลวนี่นะบักตกนี่บอมาไก่เลยนี่ได้กินเธอเรียรหอมบอประตอ

ะใจทำยังไงรู้ปัดไปเลยปะเหนืยแล้วชิมกันนะจะได้อือหืออร่อยไหมขอบนอกนอกึน่งนะมอนทองของแท้ tìm bài tìm mà thì chỉ là tôi có đỡ một thời đại đi đi, đi. Oh. <laughs> <laughs> tôi nói ก็ยากๆเนาะบ่เคยกินไผสิมีเงินซื้อบ่มีเงินซื้อตัวน้อยแต่ตัวน้อยเฮาก็ยังกินปีละเทื่อ2เทื่อเท่านั้นเรียนเป็นมือนีอันตรายทุกคนมันเป็นอีหยังที่แพงเอาบ่สมาิได้แล้วอยู่่นีซะนอยเฮาสิได้กินอยู่บ่ซะ้มาช่วย นี่มาแล้ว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 ออกมายอมจำเนินใกล้อันนี้นี่ดูกแบนะอีแตผ่าก่อนแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหนือมันเบยเค่ะเห็นปะเตเขาพาวกนี้เขาพาบวกองหนึ่งเลยมันเป็นแบบนี้่มันก็เป็นอย่างนี้ทะเยียานสู้ไปในเูื่อไอ้ทุกน้อ้วัววัววัว โอ้ยเนี่ยเดกขากินจนยาวแหงปะกรบเอาเงินคนในเตียงมันยังบุสุกขับหมาบ่แกเนาะอือมันมันเป็นอะไรมันบ่มันยังบุสุกบอเออเชียเอามันบ่ข่ะทุกคนมาุกค้นเนมอทุกคนเเ่านบกินมสอไม่ง o t e นี่เทาก็ได้แน่นอทุกคน มันก็เป็นใจสีชาา้าหน่มันบ่มันบ่อยากชุกป,ป้านแดงให้เขาแกะงายอย่างเงี้บอเนอะมันบ่อยากชุกแหลอันนด้อันผ่าก่อนเนาะก็เป็นไปได้เลยเนาะป้าไวซี่จิกินนะแซ่บแสบนะคะ โปรไว้นเรยนฟ้าโโม่คันดังเน่ยอันเอือชนอนะอชชน้อยังโมผ่า,านใช้อยก็คื่งยังโมผ่านมเนียโอ้โมผ่านเพราะก็แปลว,แว่ามืพนะึ่ายแล้เรแันเแบบ้มัเีุกคับกัได้ทุกคนเ้ย,เขขปยเไปน็นีโ้โเป็นตาได้หอมทุเรียนขนาฟ้าเคร่องหนึ่งเล้นะเนะ อยากเมาเลยอาทีท <on> <N h affordable> ีสน่อยปวดผาดวัวใหญ่โคงเนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตุเรียนเอาออกมาแล้วทำนัาหกกิโลทเิเอทีเนี่นะองโปด โมโหเสียมากเลยทุเรียนหนะัแพงเทา่าไรจะซื้ออยู่เมืองเาวนะทุเรียนแพงบอได้ซื้อแล้วซื้อแต่ทุเรียนถือแล้วกินแบบมันทองอยู่อือปาดปาด แต่เก so so ิดบ่เคยบ่เคยทิ s <S ้ท right. oh. ุเรียนไงเป็นจ okay. hmm. ังไงบ่เคยบ่เคยจ้ะน้อยโลโลหนึงสโลในชุดละ2สองโลอันนี้ตั้ง6โลอันนี้6โลครับงามเนาะโอเคทุกคนนี่กลับเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนทุเรียนของเฮาเดี๋ยวสน้อยสิลองชิมมึงเด้อทุกคน

นี่เนาะคำมาเกาะเนาะมือเกาะกินเนี่ยนมไทยเนาะคำมาเกาะทุกงานทุกคนขอบใจเอฟเคอะไรเยอะแม่คันโม่ก็คือสีบบกทางให้ชาวน้อยกับบัตรทุกนเนาะกับครอบครัวแต่แต่ว่าบัตรทุกเป็นคนบอกกินทุเรียนนะทุกคนถึงใจชาวน้อยได้แบบนี้ โมเคยกินแจ็คเสือโมเคยกินแจ็คเสือสะเด็ดแบบนี้กรอบนอกนุ่มในนี่เหรอที่มาของคำว่ากรอบนอกนุ่มในขอบขอบได้เลยแต่ที่สำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปเขาปิดคลิปวันนี้นะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนถ้าเกิดเอาไพที่เข้ามาบนคลิปชอนอยก็ฝากทุกคนกดติดตามเนาะกดไลค์กักดแชร์สำหยับไอเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สำหรับ้เห็ดคลิปต่อไปเนอะทุกคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสก็ไดี